คนส่วนใหญ่จะคิดว่าการไม่มีที่ยืนเนี่ยมันกระทบแค่ตัวเอง ก็มันเกี่ยวอะไรกับคนอื่นนะคือในเมื่อฉันไม่ออกมา มันก็เรื่องของฉัน แต่อย่าลืมว่าคุณสร้างธุรกิจมา ก็เพื่อที่จะดูแลครอบครัวหรือเปล่า ต่อมากลุ่มคนที่จะกระทบคือกลุ่มลูกค้าค่ะ แทนที่เขาอ่ะจะได้ใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพกลับกลายเป็นว่าวันนี้เขายังไม่รู้จักสินค้าคุณเลย แทนที่สังคมอ่ะจะถูกขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจที่มันดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่ามันก็เฉยๆราบเรียบนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้เคยคิดถึงเลยด้วยซ้ำ เล่าให้ฟังก่อนว่าตัวอิฟเองอ่ะเป็นคนที่อินกับคำว่าคนจริงมาตั้งแต่เด็ก เราเคยเป็นคนที่แบบเจอคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบรักเขามาก ความรักที่ฉันมอบให้เธอมันแบบจริงมาก แต่ท้ายที่สุดแล้วทำไมสิ่งที่เธอแบบให้กลับคืนมา มันไม่จริง เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต่อจากนี้ไปขอเราแบบไม่เจอคนแบบนี้ได้ไหม จนมาถึงตอนวันที่เราทำธุรกิจอ่ะเราก็ยังชัดเจนกับจุดยืนในตรงนั้นเหมือนเดิมว่า ถ้าเราจะต้องร่วมงานกับใครสักคนอ่ะเราขอร่วมงานกับคนที่เป็นตัวจริงดีกว่า ที่เขามีความจริงใจในการที่จะส่งต่อความรู้ประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็จริงใจในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยให้เป็นที่รู้จักเราขอ support คนกลุ่มนี้ดีกว่าค่ะ หนึ่งคือจริงในเรื่องของการมีประสบการณ์ที่จะมาทำธุรกิจนั้นๆสองนะคะคือจริงใจในการที่ผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยทำให้มันมีความจริงใจรับผิดชอบกับผู้บริโภคอะไม่ใช่แบบทำแค่ทรงๆหลอกๆช่วยๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ใช่ตัวจริงแหละ ถ้าคุณน่ะมีแค่เจตนาที่ดีในการที่จะตั้งใจศึกษาในการทำธุรกิจนั้นๆ เช่นสมมติว่าฉันไม่ได้เคยเปิดร้านขายเสื้อผ้าหรอกนะ แต่วันนี้ฉันอินมากกับสิ่งนี้และฉันอยากจะทำด้วยความตั้งใจ เพราะมันเป็นความรัก อันนั้นก็เรียกว่าจริงจริงต่อความรู้สึกตัวเองที่ทำสินค้าดีๆให้กับคนไทยได้ใช้ อันนั้นก็ถือว่าเข้าข่ายในการที่คุณสมบัติชุ่มฉ่ำคัดเลือกเข้ามาให้ร่วมงานได้ค่ะ เขาอาจจะทำให้สังคมส่วนใหญ่อะค่ะมองเห็นผิดเป็นถูกได้ นั่นแปลว่าสิ่งที่เขาแสดงตัวตนออกไปผ่านพื้นที่สื่อมันดัน entertain มันดันแบบถูกใจคนหมู่มากท้ายที่สุดแล้วสังคมก็แห่ไปตามความคิดเหล่านั้น ที่ยืนอ่ะมันวัดจากการที่เสียงของคุณนะคะมันดังขึ้นจากที่เมื่อก่อนตะโกนออกไปมันไม่มีใครสนใจเลย หรือว่าทำคลิปออกมาแล้ว จากคนที่แบบดูหลักสิบหลักร้อย กลายเป็นว่าคนดูหลักพัน หลักแสนหลักล้าน อย่างเช่นเคสตัวอย่างนักเรียนท่านหนึ่งนะคะพอเขาเรียนกับชุ่มฉ่ำแล้วอะค่ะเขาก็เอาหลักการนี้ไปใช้จากวันที่เขาเป็นคน no name สมัยนั้นที่เราเคยเจอกันจนวันนี้เขากลายเป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามอะเกือบล้านคน เราก็ดีใจว่าอย่างน้อยเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เขาเป็นคนที่มีของดีอยู่ในประเทศจริงๆแล้วผลักดันทำให้เขากลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของประเทศได้ในมุมนั้นๆค่ะ ข้อแรกเลยคือคุณจะต้องชัดเจนในสิ่งที่คุณสื่อสารออกมา 2 ค่ะ สิ่งที่คุณสื่อสารมันจะต้องคมและไปในทิศทางเดียวกัน และมันต้องน่าสนใจด้วยนะคะ 2 สิ่งนี้ค่ะจะทำให้ตัวจริงมีที่ยืนได้ง่ายๆ แต่ว่ามันจะง่ายขึ้นมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้มีโอกาสเจอกับผู้เชี่ยวชาญที่เขาสามารถช่วยสะท้อนตัวตนของคุณเนี่ยออกมาได้จากตัวจริงที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นมุมมองของดีที่อยู่ในตัว แต่กลายเป็นว่าพอมาเจอกระจกสะท้อนจากชุ่มฉ่ำเนี่ยคุณกลายเป็นตัวจริงที่สามารถเจิดจรัสและมีที่ยืนได้แบบง่ายๆ ขอแค่มาเจอกันก่อนในคอร์สเรียนค่ะ สำหรับผู้ประกอบการคนไหนนะคะ ที่เป็นตัวจริงแต่ว่ายังไม่มีที่ยืนยังไม่มีโน้ตฮาวในการถ่ายทอดสื่อสารของดีที่มีอยู่ในตัวของคุณเอง สามารถติดต่อคอร์สเรียนจากชุ่มฉ่ำได้เลย เราพร้อมช่วยเหลือดูแลคุณให้กลายเป็นตัวจริงที่มีที่ยืนได้ค่ะ ยังไงนะคะก็สามารถทักมาได้เลยที่ LINE แอดชุ่มฉ่ำ Branding ทักมาเลยจ้าตรงนี้แหละ